สวัสดีครับทุกคนก็เห็นหลายคนคอมเมนต์มาเพิ่งตื่นใช่ครับผมเพิ่งตื่นเพิ่งตื่นจริงๆครับแปลกมากเราเจอกันที่ไลฟ์ตอนตอนเวลาเราไลฟ์อ่ะไม่ผมง่วงก็เพิ่งตื่นไม่อยู่สองอย่างเลยสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง v l i ล e ของนาดาวบอยนะครับวันนี้พวกเรามาไลฟ์เป็นครั้งแรกก็เดี๋ยวจะมีทุกๆคนนะครับมาไลฟ์ทุกๆชั่วโมงใช่ก็ยังไงวันนี้ก็รอติดตามกันได้ทั้งวันเลยนะครับใช่จริงๆ V-Live ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางเนาะที่ทำให้เราน่าจะแบบสามารถสื่อสารกับแฟนแฟนคลับของเราได้มากขึ้นครับก็ดีใจมากครับที่เรา สามารถมีช่องทางการติดต่อนี้ได้ครับใครสนใจแปลว่าอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับใต้ใต้ใต้ไลฟ์เนี่ยครับเดี๋ยวเราก็ไปอ่านแล้วก็ทีมเดี๋ยวก็ไปพิจารณามาว่าคอนเทนต์ไหนเหมาะกับใครครับทุกคนสบายดีกันใช่ไหมครับน้องนองนักเรียนน่าจะเปิดเทอมกันแล้วนะครับตอนนี้ ผมก็เริ่มกลับมาทำงานกันเรียบร้อยแล้วฮะเคลียร์งานช่วงที่จริงๆต้องทำตอนโควิดใช่มผมอาจจะยุ่งๆนิดนึงนะฮะเพิ่งสับผมมาตอนเช้าขออภัย ในความรุงรังนี้นิดหนึ่งเมื่อไรมีผลงานใหม่ๆคิดว่าอาจจะต้องรอไม่แน่ปีนี้ก็อาจจะมีก็ได้แต่ถ้าชัวร์ๆก็อาจจะปีหน้าครับอยากรัดจุกให้มากรอก่อนรอก่อนผมยังแบบว่าปีกๆปียกเลย เอาจริงนี่ผมแบบว่าไม่ไม,ไม่ไม่ถนัดในการไลฟ์เลยนะแต่ว่าลองมาทำดูเพราะว่าคิดถึงทุกคนแล้วก็อยากเจอทุกคนนะฮะเราสามารถทำอะไรในไลฟ์นี้ได้บ้างมีใส่ฟิลเตอร์ใส่อะไรได้ไหม ทำไม่เป็นเดี๋ยวต้องมาเรียนรู้กันก่อนนะฮะกับ v l i ลฟขอเวลาสัก2ปีขอเรียนรู้วิธีการการใช้งานของ v l i ลฟ์ซะก,ก่อนนะฮะ <laughs> ทำไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ไม่ได้อ๋อ คิดถึงครับคิดถึงทุกคนนะครับ มีคนบอกว่าให้เต้นโชว์หน่อยคุณอยากคุณอยากเห็นผมเต้นจริงๆเหรอครับวันนี้แพนทำอะไรไม่ได้ทำอะไรครับวันนี้วันนี้เป็นวันฟรีๆครับผม รับปริญญาเมื่อไหร่ยังไม่ยังไม่ทราบเลยครับแต่ว่าที่แน่ๆคือเรียนจบแล้วแน่ๆ Hi, good afternoon, guys. I just woke up. <laughs> so, this is our first live on WeLive. Uh, I'm so glad that finally we have another way to get in touch to communicate with our friends. Yeah. And we are so happy to welcome all of you guys to our channel nada boy actually we have two, two channels that we separate to Nadal boy and nada girl so please don't, don't forget to follow these two channels Nevertheless, we separate to a uh, boy and girl, but we can join each other. Boy can join girl channel and same girl can join boy channel too. So if you want to see me uh, doing some content with any girl in, in another Girl, you can comment below this live and we our, our team will go and, and lead and consider it. Some international fans commented, I love your dancing. Wow. This means you know Nadal dancing. Okay, so I need to introduce myself and my company too. <laughs> <laughs> For someone who maybe don't know me. I'm Sky. I'm just turned to 22 years old on last June. And on in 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 Nadal Bangkok, I have two positions. The first one is an actor, and the second one I am and the president of Nadal Dancing. Nadal Dancing is uh, one of a branch of Nadal Bangkok. You guys maybe know that Nadal Bangkok is for actor, Nadal Music is for singer, and of course, Nadal dancing is for dancer like me. <laughs> Many of you may be curious that why why I got this position. It's because I I am the best of dancing. <laughs> <laughs> My company have only <laughs> I promise to present be, to be this. Our company have only three three crews that me as the president, Bilgin as uh, vice president and PP as secretary of Bilgin. Yes. <laughs> <laughs> Just forgot it all. Oh <laughs> all, all of I say about Nadal dancing is all freak freak. <laughs> ตื่นแล้วครับต้องเต้นโชว์แล้วพูดขนาดนี้ออลองแกล้งแกล้งคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับเผื่อทีมงานนาดาวบางกอกเห็นแล้วก็อาจจะสนใจให้ผมเต้นนะครับถ้าไม่เป็นความอับอายความอัปยศของบริษัทนะครับ มีหลายคนถามเข้ามาว่าขอเข้าบริษัทนาดาวแดนซิ่งได้ไหมคือคุณต้องมีแบบว่าความสามารถที่มันเฉพาะตัวมากอะ่ะคือถ้าคุณไม่มีความสามารถที่ที่เป็นอย่างพวกผมอะ่ะที่คนอื่นเข้าถึงไม่ได้อะคุณไม่สามารถเข้าเข้าเอ่อ,อนาดาวแดนซิ่งได้นะฮะ Today is nothing so much I just come to say hi and introduce our new channel Nada Boy. On this channel we usually go live and doing some content. Hmm? วางแผนจะไปเที่ยวไหนไหมยังเลยครับยังมีความหวาดระแวงอยู่นะครับทุกคนก็ ยังอยากให้ดูแลตัวเองนะครับถึงแม้ว่าประเทศไทยจะแบบมีมีผู้ติดเชื้อแบบว่าเป็นเป็นศูนย์แล้วอ่างเงี้ยก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแบบว่าไว้วางใจครับผมก็อยากให้ใส่หน้าก,กากออกไปไหนก็ใส่หน้าก,กากแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์อลโโละไรติดตัวด้วยนะครับ แล้วไลฟ์ในนี้นี่เราเซฟไลฟ์ได้ป่ะครับเออทุกคนได้แมสยังอะจริงๆตอนนี้น่าน่าน่าจะถึงทุกคนแล้วเนาะทุกจังหวัดแล้วเนาะใช่ไหมชอบไหมครับ อ๋อมันเซฟเองเลยครับโอเคดีดีดีวิได้แล้วเชียงใหม่ก็ได้แล้วหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผมตั้งใจ create มาก <laughs> ตอนแรกจะทำเป็นก้อนเมฆแบบว่าเวอร์ชั่นเกรียวกราดแต่ว่า กลัวกลัวทุกคนจะไม่กล้าใช้ก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนแนวมาเป็นแบบก้อนเมฆแบบแนวคิว Next time, he's dancing on the life. <laughs> อ่านจดหมายหรือ,อยังอ่านไปบ้างแล้วครับแต่ว่ายังอ่านไม่หมดครับผมเยอะมากจะทยอยอ่านนะครับผอมลงหรือเปล่าคะอคุณคุณชื่ออะไรเนี่ยคุณเป็นคนแรกที่ทักว่าผมผมลงทุกวันนี้มีแต่คนทักว่าผมอ้วนเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ก่อนอยู่ไหนแล้วคุณเป็นใครคุณแสดงตัวมาแลวครับนี่คุณ m y 2J นะครับผมยกให้เลยฮะคนนี้สุดยอดมากครับยอดเยี่ยมเป็น best fan forever มากครับ <c oughs> <laughs> พูดดีมีรางวัลน, <c oughs> น้ำหนักเท่าไหร่ครับ ไม่ได้ช่างมาประมาณประมาณสเดือนแล้วครับล่าสุดน่าจะประมาณ70ครับโอเคครับทุกคนงั้นวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้แค่มาทักทายกันเฉยๆนะครับไว้คราวหน้าเราจะมาทำคอนเทนต์ที่แบบว่า e อ c l u s i v e มากขึ้นนะฮะก็เดี๋ยวเราติดตามกันนะครับว่า จะเป็นอะไรแล้วก็จะมาทํากับใครจะมาเป็นเดี่ยวหรือจะมาเป็นแพ็คคู่หรือจะมาเป็นกลุ่มก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้นะครับไว้เจอกันครั้งหน้าครับผมบายบาย See you soon d this one